ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกเช่นเคยครับผมกับแจ็คสามัญชนครับเมื่อนี้อยู่ที่ ไร่นะครับ วิถีชาวสวนอีกครับมื่อนี้สิพาพี่น้องนะครับ มาเก็บดอกอัญชันนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ เตรียมไว้นะครับ ในช่วง หน้าแล้งหน้าหยังมันบ่มีผลผลิตนะครับสำหรับดอกอัญชันเฮาก็เก็บ ในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวนี่ครับไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้หลายแล้วครับตัวนี้ ช่วงนี้เก็บสายหน่อยนึงครับมื้อนี้ประมาณสิบโมงแล้วครับที่ผมเก็บดอกอัญชันเป็นดอกอัญชันที่ปลูกนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากได้ดอกอัญชันไปอ่าเป็นชาเป็นหยังก็ติดต่อได้ครับ มีทั้งรูปแบบ ตากแห้งแล้วก็เม็ดพันธุ์ไปปลูกนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งดอกอัญชันกันนะครับไปเบิ่งครับดอกอัญชันที่เก็บไว้นะครับ นี่ก็เตรียมนะครับเก็บอีกนะครับเราไปเก็บด้านหลังกันครับดอกอัญชัน ตัวนี้เป็นพันธุ์ดอก ดอกซ้อนนะครับดอกมันสีซ้อนกันนะครับบ่แม่นเกสรเดียวบ่แม่นกลีบเดียวนะครับ เป็นหลายกลีบนะครับตัวนี้นี่ฮะ เก็บกันครับ ตัวนี้ได้ประมาณนี้ครับ ได้หลายพอสมควรนะครับ อ่าออกซุมือนะครับออกทุกมือเก็บในช่วงเช้าได้ซุมือนะครับ อัญชันนี่เขาจะออกดอกตลอดนะครับ ในช่วงหน้าแล้งมองนี้ต้นก็สิตายแต่ว่า เม็ดก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับสามารถเก็บได้ในปีต่อๆไปนะครับแต่เพิ่นบ่โดนสารเคมีครับยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังนะครับ นี่ฮะ สามารถไปแปรรูปเฮ็ดเป็นชา เฮ็ดเป็นอัญชันมะนาว แต่งสีขนมนะครับแล้วก็กินสดได้นะครับกินกับพริกกะปิหรือว่าชุบแป้งทอดก็ได้นะครับสำหรับดอกอัญชันนะครับประโยชน์หลากหลายคุณค่าทางอาหารคุณค่าสรรพคุณทางยาก็มีนะครับ เป็นพืชที่น่าปลูกไว้ติดบ้านนะครับ ถึงแม้สิว่า เฮาบ่สามารถหาตลาดออกได้แต่ว่า เก็บไว้ใช้ในครัวเรือนก็ได้นะครับหรือว่าผู้ใด มีหัวทางการค้านะครับสามารถแปรรูปเป็นชาแล้วก็ส่งตามร้านต่างๆได้นะครับบ่ว่าสิเป็นร้าน น้ำปั่นนะครับหรือว่าเป็นร้านเฮ็ดกับข้าวอาหารนะครับไปประดับตกแต่งนะครับ แต่ละพื้นที่ก็มีประโยชน์ในการใส่บ่คือกันนะครับ ไปนะครับวันนี้นำคลิปมาฝากพี่น้องเพื่อตัวนี้จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมให้ผมในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพักผ่อนก่อนครับไปนะครับ